สงฆ์วันนี้มีทั้งเด็กนักเรียนประถมนักศึกษา นะครับแล้วก็เจริญศรีศึกษาวรคามินแหลมทองอุปถัมภ์จ้องหัว นะฮะเหล่านี้คือเยาวชน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปลูกฝังสิ่งดีๆเด็กเอ๋ยเด็กดีมาเลยครับอาจารย์ปรีชาขอบคุณมากขอบคุณมากนะ วันนี้เรานั้นถือว่า เราจะเคารพสิทธิ์นะครับเคารพสิทธิ์ของทุกคน แล้วก็เราจะพึงระวังสิทธิ์ที่เรามีเพื่อที่จะไม่ไป ทำลายสิทธิ์ของคนอื่นนะครับวันนี้ก็มีการ เชิญพระบรมฉายาลักษณ์มานะครับ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับที่อยู่ที่ทางด้าน นะตอนนี้วิทยาลัยเทคนิคนะครับอาชีวะการอาชีพ โรงเรียนในสังกัดนะครับตอนนี้มี มองไปไกลๆนี่จริงๆแล้วเนี่ยแบบพี่ซอนนะไวเลสจับมาได้เลยเนี่ย นะครับ หนูมาเลยนะครับหนูบนสะพานเดชานะครับมาเป็นไม่น้อยกว่า200 คนนะครับ ชุดใหญ่มาเลยครับสะพานเดชา มาแล้วนะครับสะพานเดชาเมื่อวานที่สุไหงโกลกนะครับสุไหงโกลกนี่คนเรือนหมื่น นะครับเรามองแบบกลางๆนะฮะแบบกลางๆว่าในการปกป้องสถาบันเนี่ยเยอะมาก นะครับเยอะมากเลย แล้วก็มีการเปล่งเสียงทรงพระเจริญทรงพระเจริญ200-300 มีนะครับมาสมทบมาเรื่อยๆตรงที่ walk through นะครับก็คงจะตอนนี้ติด walk through อยู่นะครับ ในสวนนะครับในสวนครับที่อยู่ในสวนครับขอเชิญเลยครับขอเชิญแล้วก็อยู่ที่ ลานข้างบนนะครับมาข้างล่างเลยครับมาอยู่ใกล้ๆกับกษัตริย์นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ย ระยะ ความ คนรักในหลวงปัตตานีมาแล้วครับ เอา นพวงศาราม นะเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกยืนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปปรบมือดังๆครับปรบมือดังๆในโอกาสนี้ครับเราจะมีการกล่าว แต่เนื่องจากเวลาของเราที่เรากลัว
เรียนท่านผู้มีเกียรติผู้รักสถาบันทุกท่าน ดิฉันในฐานะตัวแทนเด็กและเยาวชนไทย รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาแสดงความรักและเจตนา ดังนั้นพวกเราขอเชิดชูและปกป้องให้ทั้งสามสถาบันของชาติไทยคงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป
ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร ลีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติทะเล ครองประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ชัยชัย ครับลำดับต่อไปเราจะร่วม อามาโนและศีลกา ลมพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอกบรมราชาบุรินทร์ พระสยามมิน พระโยสยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล โอนพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาลพระประสงค์ใด จงสถิต ดัง วังวลหาฤทัย ดุจจะถวาย ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
จังหวัดปัตตานีขอแสดงจุดยืนว่า จะกระทำกิจกรรมตามครรลองของกฎหมาย โดยคำนึงถึงความสงบเรียบร้อย ในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์พระมหากรุณาธิคุณชาติ อันก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง มีความทัดเทียมนานาอารยประเทศสืบมาจนปัจจุบัน
ครับก่อนที่ตัวแทนประชาชนพ่อแม่พี่น้องทุกหมู่เหล่าครับจะ ยื่นหนังสือแสดงเจตนารมณ์การปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีในโอกาสนี้ครับจะขออนุญาตให้ ตัวแทนของท่านอิหม่ามตัวแทนของท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีท่านอิหม่าม ลอยะหวันโซนะครับซึ่งท่านเป็น ประมุขมัสยิดกลางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จพระดำเนินได้ขอดูอาเพื่อให้เกิดความสันติสุขกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกสีทุกคนครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ เชิญครับท่าน
ในนามคณะกรรมการ صفاتك المعلى أن تعطينا خير الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك أن تحفظ ملكنا สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว من كل داء وسوء ومكروه. اللهم أسمى لكنا لباس الصحة والعافية والقوة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تطيل في عمر ملكنا وأن تقويه وأن تعافيه وتديم في الصحة والعافية. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا معمورا صحيا وسائر بلاد المسلمين عامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ผู้ทรงอภิบาลแห่งสากลโลก โอ้อัลลอฮ์ ปวงข้าพระองค์ขอวิงวอนด้วยพระนามอันทรงเกียรติ ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงประทานคุณงามความดีแก่ปวงข้าพระองค์ โอ้อัลลอฮ์ปวงข้าพระองค์ขอพระองค์โปรดคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ให้พ้นจากภัยทั้งปวง โอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงประทานพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์แด่ พระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุจิดาพัชรสุธา วิมลลักษณะพระบรมราชินีนาถด้วย โอ้อัลลอฮ์ ขอความเมตตาและความโปรดปรานจากพระองค์ ทรงประทานพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน แด่พระบาทสมเด็จ และ สมเด็จพระนางเจ้า ขอให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์เป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกร พระองค์ทรงผู้อภิบาลพระองค์ทรงประทานความเมตตาด้วยเถิด ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน วะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับท่านคุณท่านแล้วก็จะเป็นตัวแทนของท่านเจ้าคณะจังหวัดปัตตานีนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดขจรประชารามที่เรานั้นเคารพนับถือจะได้กล่าวสัมโมทนียกถาขออนุญาตนมัสการพระเดชพระคุณท่านขอรับ
คณะ ทุกๆท่าน ที่มา สนับสนุน รักษา ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทีนี้อาตมาภาพ ในนามพระ คณะสงฆ์ จังหวัดปัตตานี ขอให้ว่า ขอให้ ให้เราทุกคน มีจิตใจอันหนักแน่น ตามคำที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ว่า ให้เราอยู่ ด้วยความไม่ประมาท แล้วก็ให้รู้จักบุญคุณ ของคนทั้งหลาย ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ว่า บุคคล ของคน มีอยู่สี่จำพวก คือหนึ่ง บิดามารดา สองครูบาอาจารย์ สามพระมหากษัตริย์ สี่ หรือสถาบัน ที่สูงสุดนั้น ในครั้งก่อน พระมหากษัตริย์ เป็นผู้ที่ ได้ ดูแล ประชาราษฎร์มาตลอด ประเทศไทย เราที่ได้ เป็นเอกราช ก็เพราะว่า พระมหากษัตริย์ แม้แต่ พระมหากษัตริย์ พระองค์ เป็นผู้ที่ ทำให้พวกเรา ได้มีชีวิตชีวาอยู่ได้ในปัจจุบันนี้
องค์พระบารมีหลังจากนี้แล้วก็เพลง วรพุทธเจ้า ท้าวมโนและศีลกา นิเว เอกรมจาริน พระสยามิน พระโยสย
บุญญาเกิดฟ้า ไกล รวม ใจ ศูนย์รวมกันชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญ เกียรติ ไทย ให้จากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ลอยฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย ไทยมาทั่วในถว
ทรงพระเจริญ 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 ครับ ให้ทุกท่านทุกคนณที่แห่งนี้ที่มีหัวใจแห่งความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับได้เห็นถึงความตั้งใจเป็นพลังแห่งความรักนะครับความจริงใจขอบคุณทุกคนครับปรบมือให้กับตัวเองดังๆครับ เราบอกแล้วว่าเราใช้เวลาไม่นาน